ถ้าพ่อแท้ๆขับไล่ลูกชายตัวน้อยออกจากบ้าน และวันหนึ่งความจริงที่ถูกซ่อนเอาไว้ กลับทำให้ทั้งหมู่บ้านต้องร่ำไห้ เรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่การทอดทิ้งธรรมดา แต่คือความลับที่ไม่มีใครคาดคิด อย่ากระพริบตาเพราะตอนจบจะทำให้คุณขนลุกไปทั้งตัว ก่อนเริ่มเรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อจะไม่พลาดเรื่องราวสุดสะเทือนใจแบบนี้อีก เด็กชายตัวเล็กนั่งอยู่ที่ริมทุ่งนา สายลมยามเย็นพัดผ่านทำให้ต้นข้าวไหวเอียง เสียงจักจั่นดังระงมไปทั่วทั้งหมู่บ้าน แต่ในหัวใจของเขากลับว่างเปล่า พ่อของเขายืนอยู่ตรงหน้าด้วยสายตาเย็นชา มือของพ่อกำลังชี้ไปทางถนนที่ทอดยาวออกไป ออกไปจากบ้านนี้ เสียงนั้นดังแข็งกระด้าง ไม่มีแววลังเลหรือความเมตตาแม้แต่น้อย เด็กชายไม่เข้าใจ เขามองหน้าพ่อด้วยดวงตาที่สั่นไหว น้ำตาเริ่มคลอเบ้า แต่ริมฝีปากเล็กยังคงเม้มแน่นไม่พูดอะไร บ้านไม้ที่เขาเคยหัวเราะเล่น กลับกลายเป็นสถานที่ที่กดทับเหมือนหินหนัก กลิ่นควันไฟจากครัวลอยมาตามลม แต่ไม่อบอุ่นเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา เพื่อนบ้านบางคนยืนมองอยู่ห่างๆ ไม่มีใครกล้าเข้ามา สายตาเหล่านั้นเต็มไปด้วยความสงสัยและเวทนา แต่ไม่มีเสียงใดเอ่ยออกมา เด็กชายเก็บเสื้อผ้าใส่ถุงเก่าๆ เท้าของเขาเปลือยเปล่าเหยียบลงบนดินที่แข็งกระด้าง ความเย็นแผ่ซ่านขึ้นมาจนถึงหัวใจ เสียงหัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมาจากอก เพราะเจ้าไม่ใช่สายเลือดของข้า คำพูดนั้นเหมือนคมมีดกรีดลึกเข้าไปในวิญญาณ เด็กชายหันกลับไปมองเป็นครั้งสุดท้าย แต่สายตาของพ่อยังคงว่างเปล่า เขาก้าวเดินออกไปท่ามกลางความมืด ท้องฟ้าเริ่มครึ้มเสียงฟ้าร้องดังขึ้นไกลๆ สายลมแรงพัดฝุ่นให้ลอยคลุ้ง เหมือนโลกกำลังขับไล่เขาไปพร้อมกัน คืนวันนั้นทั้งหมู่บ้านต่างพูดถึง ไม่มีใครรู้เหตุผลที่แท้จริง เด็กชายตัวเล็กหายไปพร้อมกับเสียงสะอื้นที่ไม่มีใครได้ยิน จนกระทั่ง วันหนึ่งความจริงที่ถูกซ่อนเอาไว้ เริ่มเผยออกมาทีละน้อย ทุกถ้อยคำที่เคยพูด ทุกสายตาที่เคยเมินเฉย กลับแปรเปลี่ยนเป็นเงาที่ไล่ต้อนผู้คนทั้งหมู่บ้านให้น้ำตาไหล วันรุ่งขึ้นหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านยังเต็มไปด้วยความเงียบ เสียงนกที่เคยร้องในยามเช้ากลับเบาลงราวกับไม่อยากรบกวน ลมพัดผ่านต้นไม้ใหญ่หน้าวัด ใบไม้ร่วงกราวลงมาปิดทางเดิน แม่เฒ่าข้างบ้านนั่งอยู่หน้าชานด้วยสีหน้ากังวล เธอเล่าให้เพื่อนบ้านฟังว่า เมื่อคืนเห็นเงาเด็กวิ่งผ่านทุ่งนา แต่เมื่อเดินไปตาหากลับไม่พบร่องรอยใดๆ เพียงแต่มีเสียงสะอื้นลอยมาตามลม ข่าวลือเริ่มแพร่ไปทั่วหมู่บ้าน เด็กชายหายไปหลังจากถูกพ่อขับไล่ บางคนว่าเขาหนีไปเมือง บางคนว่าเขาหายไปในป่าช้าที่ปลายหมู่บ้าน ค่ำวันต่อมาพ่อยังคงนั่งอยู่ที่ระเบียงบ้าน เขาถือขวดเหล้าในมือ แววตาของเขามีบางอย่างที่สั่นไหว แต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถาม เสียงหมาเห่าก้องไปทั่วทางเดินดิน เด็กๆในหมู่บ้านไม่กล้าออกมาเล่น ทุกคนมองหน้ากันด้วยความไม่สบายใจ เพราะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดา สามวันผ่านไปโดยไร้ร่องรอยของเด็กชาย แม่น้ำเล็กๆข้างทุ่งนามีกลิ่นแปลกๆ ชาวบ้านบางคนบอกว่าได้ยินเสียงเหมือนเด็กเรียกหาแม่ ยามค่ำคืนเสียงนั้นชัดเจนจนคนขนลุก คืนหนึ่งมีฝนตกหนัก สายฟ้าฟาดลงที่ต้นไม้ใหญ่กลางทุ่ง ทันใดนั้นพ่อสะดุ้งตื่นขึ้นมา เขาได้ยินเสียงฝีเท้าเล็กๆเดินอยู่รอบบ้าน เสียงนั้นใกล้เข้ามาทีละน้อย เหมือนมีใครบางคนกำลังลากเท้าบนพื้นไม้ กลิ่นดินเปียกและกลิ่นน้ำตะลอยเข้ามาในห้อง เขาหันไปมองแต่ไม่เห็นอะไร พ่อหลับตาแน่นหัวใจเต้นแรง ภาพใบหน้าของเด็กชายผุดขึ้นมาในความคิด ความรู้สึกผิดเริ่มกัดกินหัวใจ เขาคว้าเหล้าอีกขวดขึ้นมาเพื่อดับเสียงในหัว รุ่งเช้าวัดกลางหมู่บ้านมีพิธีสวด พระเฒ่ากล่าวกับชาวบ้านว่า สิ่งที่ซ่อนอยู่ไม่อาจหลบหนีได้ตลอดไป ทุกความลับจะถูกเปิดเผย วันนั้นเองมีหญิงชรามาหาพ่อ เธอเอ่ยเสียงสั่นว่าเธอรู้ความจริงทั้งหมด เด็กชายไม่ใช่ลูกแท้ของพ่อ แต่เป็นลูกของพี่ชายที่เสียชีวิตเมื่อสิบปีก่อน ความจริงถูกเก็บเป็นความลับมาตลอด แม่ของเด็กชายรับปากว่าจะเลี้ยงดูแทน แต่เมื่อแม่จากไปความลับก็ถูกปิดตาย จนกระทั่งพ่อพูดออกมาด้วยความโกรธ พ่อชะงักดวงตาเริ่มแดงก่ำ เสียงรอบตัวเงียบสนิทเหมือนโลกหยุดหมุน เขาหยุดหายใจไปชั่วขณะ หัวใจเหมือนถูกกดทับด้วยก้อนหินหนัก คืนนั้นเสียงสะอื้นกลับมาดังกว่าที่เคย เสียงฝีเท้าเล็กๆวิ่งไปทั่วบ้าน ข้าวของล้มดังสนั่น หน้าต่างเปิดออกเองท่ามกลางลมแรง พ่อก้าวออกไปกลางฝน เขาเห็นเงาร่างเล็กยืนอยู่ริมทุ่งนา เงานั้นหันมามองด้วยสายตาเศร้า แสงฟ้าแลบสว่างวาบเผยให้เห็นใบหน้าของเด็กชาย ดวงตาของเด็กชายเต็มไปด้วยน้ำตา ริมฝีปากขยับช้าๆ ทำไมพ่อไม่รักข้า เสียงนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจ พ่อทรุดลงคุกเข่า มือสั่นจนคว้าดินไม่อยู่ เขาตะโกนเรียกชื่อเด็กชาย แต่ร่างเล็กนั้นค่อยๆหายไปกับสายฝน วันต่อมาชาวบ้านเล่ากันว่าเห็นพ่อเดินไปที่วัด เขานำเสื้อผ้าเก่าของเด็กชายไปวางหน้าพระประธาน แล้วร้องให้เสียงดังจนน่าสะเตือนใจ ทั้งหมู่บ้านไม่มีใครกล้าห้าม แต่เรื่องยังไม่จบ คืนนั้นหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านได้ยินเสียงกรีดร้อง เสียงของเด็กชายดังออกมาจากป่าช้า ดังก้องจนผู้คนตื่นขึ้นมาพร้อมกัน ชาวบ้านวิ่งไปที่ป่าช้า พวกเขาเห็นไฟประหลาดลอยอยู่เหนือหลุมเก่า ทุกคนยืนตะลึงไม่กล้าเข้าใกล้ เสียงร้องยังคงดังระงมไม่หยุด พ่อเดินเข้ามาในวงล้อม เขามองไฟประหลาดนั้นด้วยสายตาอ้อนวอน น้ำตาไหลพรากลงมาบนใบหน้า เขาตะโกนขอโทษเสียงดัง ไฟนั้นค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นเงาร่างเด็กชาย ร่างเล็กยืนหันหลังให้ ชาวบ้านทุกคนต่างตกใจจนร้องไห้ออกมา เพราะพวกเขาเห็นใบหน้าของเด็กชายในความทรงจำชัดเจน เด็กชายค่อยๆหันกลับมา สายตานั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความผิดหวัง ปากเล็กเอ่ยถ้อยคำสั้นๆ ความจริงไม่มีใครปิดได้ เสียงฟ้าร้องดังขึ้นอีกครั้ง สายฝนเทลงมาเหมือนฟ้ากำลังร้องไห้ เงาร่างเด็กชายหายไปต่อหน้าต่อตาทุกคน เหลือเพียงเสียงสะอื้นที่ก้องอยู่ในหัวใจ ตั้งแต่นั้นมาหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเปลี่ยนไป ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึงเรื่องนี้อีก ทุกคืนที่ฝนตกเสียงฝีเท้าเล็กๆจะกลับมา และเสียงร้องไห้ก็จะดังไปทั่วทั้งหมู่บ้าน พ่อไม่เคยยิ้มอีกเลย เขาเดินไปวัดทุกวันถืออกไม้จุดธูปหวังให้เด็กชายกลับมารับรู้คำขอโทษ แต่เสียงตอบกลับมีเพียงสายลม ชาวบ้านเริ่มเชื่อว่าเด็กชายยังอยู่ที่นี่ เขาไม่ได้ไปไหนไกล เขาเฝ้ามองพ่อเฝ้ามองหมู่บ้าน เพื่อรอวันที่ความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผยจนหมดสิ้น คืนหนึ่งจันทร์เต็มดวงส่องสว่าง เสียงเด็กหัวเราะดังขึ้นกลางทุ่งนา เสียงนั้นสดใสราวกับยังมีชีวิต แต่เมื่อทุกคนวิ่งไปดูก็ไม่พบอะไร แม่เฒ่าข้างบ้านพูดขึ้นเบาๆ บางทีเด็กคนนั้นไม่ได้ต้องการแค่การยอมรับว่าเป็นสายเลือด เขาต้องการเพียงความรัก คำพูดนั้นทำให้ทุกคนในหมู่บ้านน้ำตาไหล ตั้งแต่นั้นมาหมู่บ้านถูกปกคลุมด้วยความสำนึกผิด ทุกบ้านตั้งจุดเทียนให้เด็กชาย ทุกคืนเสียงสะอื้นค่อยๆเบาลง แต่ไม่เคยหายไป พ่อยังคงนั่งเฝ้าหน้าบ้านทุกค่ำ รอให้เงาร่างเล็กกลับมา เขาหวังสักวันหนึ่ง เด็กชายจะให้อภัย แต่ในความเงียบนั้นเอง เสียงเล็กๆกระซิบอยู่ข้างหูเขา ข้าจะกลับมาเมื่อเจ้ากล้าพูดความจริงทั้งหมด เสียงนั้นทำให้พ่อหน้าซีดและสั่นไปทั้งตัว ชาวบ้านที่ยืนอยู่ห่างๆก็ได้ยินเหมือนกัน พวกเขาต่างมองหน้ากันด้วยความตกใจ เพราะความจริงที่พ่อซ่อนเอาไว้ อาจไม่ใช่เพียงเรื่องสายเลือด พ่อหายใจติดขัด เหงื่อไหลซึมเต็มใบหน้า เขามองไปรอบตัว แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เสียงกระซิบยังคงก้องอยู่ เหมือนมาจากใต้ดิน ทุกถ้อยคำแทงลึกเข้าหัวใจ พูดความจริงทั้งหมดออกมา พ่อกัดฟันแน่น มือกำหมัดจนเลือดซึม สายตาของชาวบ้านจ้องมาที่เขา ความสงสัยลุกลามไปทั่ว แม่เฒ่าคนหนึ่งเดินเข้ามาช้าๆ เธอเอื้อมมือแตะไหล่พ่อ เจ้ารู้มากกว่าที่พูดใช่หรือไม่ เสียงนั้นสั่นแต่หนักแน่น พ่อไม่ตอบ เขาหลบตาลงกับพื้น แต่เงาเล็กๆวิ่งผ่านหลังคาบ้าน เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้น ชาวบ้านหลายคนตกใจ บางคนถึงกับร้องไห้ เพราะเห็นร่างเด็กชายในแสงจันทร์ วิ่งไปตามคันนาเหมือนยังมีชีวิต พ่อยกมือขึ้นสั่นๆ หยุดเถอะเขาพูดเสียงแผ่ว แต่เสียงเด็กตอบกลับมา ข้าจะหยุดเมื่อเจ้าพูดความจริง ลมแรงพัดกระหน่ำ ต้นไผ่หลังบ้านเสียดสีกันเสียงดัง เสียงนั้นเหมือนเสียงกรีดร้อง หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านสั่นสะท้าน พ่อทรุดลงกับพื้น เขาเริ่มร้องไห้เสียงดัง ชาวบ้านยืนล้อมรอบเงียบกริบ รอคอยคำพูดจากปากเขา สุดท้ายพ่อเอ่ยออกมา ไม่ใช่เพียงเจ้าไม่ใช่ลูกข้า เขากลืนน้ำลายเสียงดัง แต่ข้าเป็นคนทำให้แม่เจ้าตาย เสียงอุทานดังขึ้นรอบวง บางคนยกมือปิดปากด้วยความตกใจ น้ำตาของเด็กหญิงในหมู่บ้านไหลออกมา ทุกคนสั่นสะท้านเหมือนฟ้าผ่า พ่อพูดต่อทั้งที่เสียงขาดหาย วันนั้นข้าทะเลาะกับนาง ข้าโกรธจนผลักนางล้ม นางหัวกระแทกพื้น และจากไปต่อหน้าข้า ชาวบ้านพากันตัวชา ไม่มีใครคาดคิดว่าจะได้ยินคำนี้ ความลับที่ถูกซ่อนไว้สิบปี ถูกเปิดเผยกลางความมืด เงาร่างเด็กชายปรากฏขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้เขาไม่ร้องไห้ แต่ยืนมองด้วยสายตาเจ็บปวด ริมฝีปากขยับช้าๆ เพราะอย่างนั้นใช่หรือไม่ เจ้าถึงไม่เคยมองข้าเป็นลูก เสียงนั้นสั่นสะเทือนดินฟ้า ชาวบ้านต่างน้ำตาไหล พ่อร้องไห้โฮ เขาพยายามจะก้าวเข้าไป แต่ร่างเด็กชายถอยห่างออกไป ทุกก้าวที่ถอยเต็มไปด้วยความเศร้า ทันใดนั้นฟ้าผ่าลงกลางทุ่ง ต้นไม้ใหญ่แตกออกเป็นสองซีก เปลวไฟลุกวาบขึ้นท่ามกลางสายฝน ร่างเด็กชายหายเข้าไปในแสงนั้น ชาวบ้านวิ่งหนีด้วยความหวาดกลัว แต่บางคนยังยืนอยู่ด้วยน้ำตา เพราะรู้ว่าความจริงเพิ่งเริ่มต้น และสิ่งที่ตามมาอาจเลวร้ายกว่านี้ คืนนั้นไม่มีใครนอนหลับ เสียงกรีดร้องยังคงดังก้อง ประตูบ้านบางหลังเปิดเอง ของใช้ตกแตกกระจายโดยไม่มีใครแตะต้อง รุ่งเช้าพ่อไปหาพระที่วัด เขาคุกเข่าขอให้พระช่วย เสียงเขาสั่นสะท้อนออกมา ข้าทำผิดใหญ่หลวงเกินไป พระเฒ่านิ่งอยู่นาน แล้วเอ่ยออกมาช้าๆ วิญญาณของเด็กไม่ได้ต้องการแก้แค้น แต่ต้องการความยุติธรรม คำพูดนั้นทำให้ชาวบ้านเริ่มกระซิบกัน ความยุติธรรมที่หายไปสิบปี ความจริงที่ถูกปิดบังด้วยความกลัว ทุกคนเริ่มรู้ว่าตนเองก็มีส่วนผิด แม่เฒ่าคนหนึ่งพูดขึ้น เราเงียบเกินไปตั้งแต่วันนั้น เราปล่อยให้เขาปกปิดเรื่องทั้งหมด เราจึงต้องรับบาปร่วมกัน ชาวบ้านหลายคนเริ่มร้องไห้ พวกเขายกมือไหว้ขอขมา เสียงสวดมนต์ดังขึ้นทั่ววัด เหมือนจะปลอบวิญญาณเด็กชาย แต่คืนนั้นเอง เงาเล็กๆกลับมาอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเสียงสะอื้น แต่เป็นเสียงหัวเราะที่ชวนขนลุก พ่อสะดุ้งตื่นกลางดึก เขาเห็นประตูบ้านเปิดออกเอง ร่างเล็กเดินเข้ามาเงียบๆ แววตาเต็มไปด้วยความว่างเปล่า เจ้าพูดแล้วแต่ยังไม่หมด เสียงเด็กชายดังสะท้อน ยังมีอีกสิ่งที่เจ้าปิดบัง และทุกคนต้องรู้ พ่อหน้าซีด เขาพยายามปฏิเสธ แต่ชาวบ้านที่มานั่งเฝ้าได้ยินทุกคำ ทุกคนเบิกตากว้างด้วยความหวาดกลัว ลมแรงพัดโหม ประตูและหน้าต่างปิดเองอย่างแรง บ้านทั้งหลังสั่นสะเทือน เสียงร้องไห้และเสียงหัวเราะดังปะปนกัน พ่อทรุดลงร้องไห้ เขาตะโกนออกมาสุดเสียง ข้าไม่ได้แค่ทำให้แม่เจ้าตาย แต่ข้าเป็นคนวางแผนเพื่อเอาที่ดินของพี่ชาย เสียงสะอื้นดังระงม ชาวบ้านต่างตกตะลึง หลายคนล้มลงกับพื้นเพราะความจริงร้ายแรง ความเงียบแผ่ปกคลุมไปทั่วทั้งหมู่บ้าน ร่างเด็กชายมองพ่อด้วยน้ำตา แต่ครั้งนี้ดวงตาเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท ความเจ็บปวดเปลี่ยนเป็นความโกรธ ลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่านทุกคนจนขนลุก เจ้าทำลายทั้งครอบครัว เจ้าทำลายความบริสุทธิ์ ตอนนี้เจ้าจะได้รับในสิ่งที่เจ้าสมควรได้รับ เสียงนั้นดังก้องจนท้องฟ้าเปลี่ยนสี พ่อกรีดร้องเสียงหลง ร่างเขาถูกยกขึ้นกลางอากาศ ชาวบ้านร้องไห้ด้วยความกลัว ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วย ฟ้าแลบอีกครั้ง เสียงดังสนั่นจนพื้นดินสั่น พ่อถูกโยนลงมากองกับพื้น ดวงตาเบิกโพลงเหมือนเห็นนรกตรงหน้า เด็กชายยืนเงียบ ดวงจันทร์ส่องแสงตรงลงบนร่างเล็ก เงาของเขาขยายใหญ่คลุมหมู่บ้าน ทุกคนต่างน้ำตาไหลอย่างสิ้นหวัง เสียงสุดท้ายที่ดังขึ้นในคืนนั้น ความจริงไม่มีวันตาย ความผิดไม่มีวันลบ เจ้าจะต้องชดใช้ หลังจากนั้นเงาร่างเล็กค่อยๆจางหาย เหลือเพียงสายลมเย็นวูบหนึ่ง กับเสียงสะอื้นที่ก้องอยู่ในใจทุกคน หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านไม่เคยเหมือนเดิมอีกเลย รุ่งเช้าวันถัดมา หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเต็มไปด้วยความเงียบ ไม่มีเสียงหัวเราะของเด็ก ไม่มีเสียงสัตว์เลี้ยงวิ่งเล่นเหมือนก่อน ชาวบ้านหลายคนไม่กล้าออกจากบ้าน ทุกสายตามองไปที่เรือนของพ่อ เพราะเมื่อคืนเหตุการณ์สั่นสะเทือนหัวใจ ไม่มีใครลืมเสียงร้องและเงาร่างเล็ก พ่อนั่งนิ่งอยู่หน้าบ้าน ดวงตาลึกโหล ร่างกายเหมือนถูกสูบพลัง เขามองไปที่ทุ่งนาเหมือนรอใครบางคน ชาวบ้านรวมตัวกันหน้าวัด ทุกคนพูดคุยเสียงเบา พวกเขาถามกันว่าควรทำอย่างไร จะปล่อยให้เรื่องนี้เป็นเช่นเดิมไม่ได้ พระเฒ่าก้าวออกมาจากโบสถ์ ใบหน้าท่านสงบนิ่ง แต่สายตาเต็มไปด้วยความกังวล วิญญาณนั้นยังไม่ไปไหน คำพูดของพระธรรมให้ชาวบ้านสั่นสะท้าน ผู้หญิงบางคนยกมือไหว้ด้วยความกลัว เด็กเล็กหลบหลังแม่ เสียงสวดมนต์เบาๆดังขึ้นจากหลายปาก คืนนั้นฝนตกหนักอีกครั้ง สายฟ้าผ่าลงกลางทุ่งนา พ่อสะดุ้งตื่นขึ้นมา เขาได้ยินเสียงฝีเท้าเล็กใกล้เข้ามา ประตูบ้านเปิดออกเอง ร่างเด็กชายยืนอยู่ตรงนั้น ดวงตาสีดำสนิท สายตาเจาะลึกเหมือนมีด เจ้าคิดว่าพูดความจริงหมดแล้วหรือ เสียงนั้นก้องสะท้อนทั้งบ้าน พ่อสั่นไปทั้งตัว เขาพยายามปิดหูแต่เสียงยังดังต่อเนื่อง ยังมีความลับอีกชั้น ความลับที่หนักกว่าสิ่งใด ไม่ใช่เพียงแม่ของข้า แต่ยังมีเลือดคนอื่นที่เจ้าได้ทำลาย ชาวบ้านที่เฝ้าอยู่ด้านนอกต่างได้ยิน ทุกคนวิ่งเข้ามา ประตูบ้านเปิดกว้าง พวกเขาเห็นร่างเด็กชายชัดเจนท่ามกลางสายฟ้า พ่อร้องไห้โฮ เขาก้มหน้าลงกับพื้น เสียงเขาสั่นพร่า ข้าเป็นคนเผายุ้งฉางของพี่ชายในคืนนั้น เสียงชาวบ้านอุทานดังไปทั่ว บางคนยกมือปิดปากด้วยความตกใจ เพราะเหตุการณ์นั้นเคยเกิดขึ้นจริง และไม่มีใครรู้สาเหตุ ในกองเพลิงนั้น นอกจากพี่ชายของข้าที่ตาย ยังมีคนงานสองชีวิตที่ติดอยู่ข้างใน ข้าเป็นคนทำทั้งหมด เสียงกรีดร้องดังออกมาจากร่างเด็กชาย ดวงจันทร์สว่างกลายเป็นสีเลือด เงาเล็กๆขยายตัวสูงเท่าต้นไม้ใหญ่ ลมแรงพัดหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านสะเทือน พ่อถูกยกขึ้นกลางอากาศอีกครั้ง เลือดไหลออกจากจมูกและปาก เขาพยายามอ้อนวอน แต่เสียงเด็กดังกลบทุกคำพูด เจ้าคือคนที่ฆ่าครอบครัวของข้า เจ้าคือคนที่ทำลายความบริสุทธิ์ บาปของเจ้าหนักกว่าฟ้า ไม่มีวันหลุดพ้น ชาวบ้านก้มหน้าร้องไห้ ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วย พ่อกรีดร้องสุดเสียง เสียงนั้นหายไปพร้อมสายฟ้าที่ฟาดลงตรงบ้าน บ้านทั้งหลังพังคลืนลงต่อหน้าต่อตา ไฟลุกไหม้ท่ามกลางสายฝน ชาวบ้านต่างแตกตื่นหนี แต่เงาร่างเด็กชายยังคงยืนอยู่ในเปลวไฟ ความจริงต้องถูกจดจำ ไม่มีใครปิดบังได้ เลือดที่ไหลต้องได้รับการชดใช้ และเจ้าจะอยู่กับบาปนี้ไปชั่วนิรันดร์ เปลวไฟค่อยๆมอดลง เหลือเพียงซากบ้านที่ไม่เกรียม ไม่มีร่างของพ่อหลงเหลือ มีเพียงเสียงสะอื้นลอยมากับสายลม ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หมู่บ้านไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ซากบ้านนั้น ทุกคืนฝนตกเสียงฝีเท้าเล็กๆจะดังขึ้น และเสียงร้องไห้ก็สะท้อนออกมาจากเถ้าถ่าน เด็กๆในหมู่บ้านถูกห้ามเล่นใกล้ทุ่งนา แต่บางครั้งก็มีคนเห็นร่างเล็กวิ่งผ่าน หัวเราะเบาๆในความมืด แล้วหายไปต่อหน้าต่อตา พระเฒ่าเรียกชาวบ้านมารวมตัว ท่านบอกว่าความชั่วร้ายไม่จบลงง่ายๆ เพราะบาปที่เกิดขึ้นนั้นหนักเกิน จนวิญญาณยังไม่สามารถสงบ ชาวบ้านเริ่มสวดมนต์ทุกคืน พวกเขาจุดเทียนตามทางคันนา เพื่อขอให้วิญญาณเด็กชายไปสู่ที่สงบ แต่เสียงสะอื้นยังคงไม่หาย คืนหนึ่งเสียงแปลกดังขึ้น ไม่ใช่เสียงร้องไห้ แต่เป็นเสียงเรียกชื่อทีละคน ชาวบ้านแต่ละคนได้ยินชื่อตนเองดังในหู ความกลัวแพร่ไปทั่ว ทุกบ้านปิดประตูแน่น ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะมองออกไป แต่เสียงเรียกยังคงก้องชัดเจน แม่เฒ่าพูดเสียงสั่น นี่ไม่ใช่แค่การแก้แค้น แต่เป็นการตัดสินของฟ้า หมู่บ้านเราทั้งหมดต้องรับผิดร่วมกัน คำพูดนั้นทำให้ทุกคนเงียบงัน เพราะในคืนนั้นเอง ทุกคนตระหนักได้ว่า ความผิดไม่ได้มีเพียงพ่อ วันที่แม่ของเด็กชายตาย หลายคนรู้ความจริง แต่เลือกที่จะเงียบ เพราะกลัวจะถูกไปในเรื่องร้าย เสียงเด็กชายดังขึ้นอีกครั้ง ทุกคนในหมู่บ้านคือพยาน ทุกคนเลือกที่จะเงียบ ดังนั้นทุกคนต้องรับโทษ ลมแรงพัดทั่วทั้งหมู่บ้าน ต้นไม้หักโค่นทีละต้น บ้านบางหลังสั่นจนหลังคาหล่น เสียงกรีดร้องดังไปทั่ว ผู้คนต่างวิ่งไปหาพระเฒ่า แต่พระเพียงหลับตาแล้วพูดเบาๆ นี่คือผลกรรมที่พวกเจ้าไม่กล้าเผชิญ ฟ้าเพียงแต่ใช้ปากของเด็กบอกความจริง เสียงเด็กชายหัวเราะก้องขึ้นฟ้า ความมืดปกคลุมทั้งหมู่บ้าน ดวงจันทร์หายไปหลังเมฆดำ เหลือเพียงสายลมเย็นเยียบที่ไม่สิ้นสุด และในความมืดนั้น ทุกคนได้ยินเสียงกระซิบพร้อมกัน เจ้าทั้งหมดคือตัวการ เช้าวันถัดมา หมอกหนาปกคลุมหมู่บ้านทั้งหมู่บ้าน เสียงไก่ขันไม่ดังเหมือนทุกครั้ง ชาวบ้านออกมายืนเงียบหน้าบ้านด้วยใบหน้าซีดเซียว ทุกคนรู้แล้วว่าวันนี้ไม่เหมือนวันเก่า เสียงกระซิบเมื่อคืนยังคงก้องอยู่ในหัว คำว่าเจ้าทั้งหมดคือตัวการ ทำให้ทุกคนไม่กล้ามองหน้ากัน พระเฒ่าเรียกชาวบ้านมาที่ลานวัด เสียงระฆังดังช้าๆ หนักแน่น ทุกคนเดินตามกันมาด้วยความหวาดกลัว ไม่มีใครกล้าส่งเสียงแม้แต่คำเดียว พระมองไปยังฟ้า แล้วพูดเสียงเรียบ วิญญาณนั้นยังอยู่ที่นี่ แต่ความจริงยังไม่ถูกเปิดเผยทั้งหมด ชาวบ้านหลายคนสับสน พวกเขารู้สึกว่าพ่อคือผู้ร้ายเพียงคนเดียว แต่พระกลับบอกว่ามีมากกว่านั้น คำพูดนี้ทำให้หัวใจทุกคนสั่นไหว ทันใดนั้นลมแรงพัดทั่วลานวัด เสียงเด็กชายดังขึ้นจากทุกทิศทาง ไม่ใช่เพียงเขา แต่ทุกคนในที่นี่ก็มีเลือดติดอยู่บนมือ ผู้คนเริ่มร้องไห้ บางคนคุกเข่าลงขอขมา บางคนส่ายหน้าปฏิเสธ แต่เสียงนั้นยังคงดังต่อเนื่อง คืนที่แม่ของข้าตาย เจ้าทั้งหมดได้ยินเสียงร้อง แต่ไม่มีใครเข้ามาช่วย ไม่มีใครกล้าขัดขวางความผิด น้ำตาไหลออกมาจากดวงตาชาวบ้าน บางคนทรุดลงกอดพื้นด้วยความเสียใจ เพราะสิ่งที่เด็กพูดคือความจริง ทุกคนในหมู่บ้านเคยได้ยินเสียงแต่เลือกที่จะเงียบ เสียงนั้นยังดำเนินต่อ และเมื่อยุ้งฉางไฟไหม้ พวกเจ้าก็เห็นว่าเขาเป็นคนทำ แต่ไม่มีใครเปิดปากบอก พวกเจ้ากลัวเสียผลประโยชน์ในที่ดิน คำพูดเหมือนมีดกรีดใจทีละเล่ม คนแก่ล้มลงกับพื้นร้องคร่ำครวญ เด็กเล็กในหมู่บ้านกอดอกแม่ร้องไห้ ไม่มีใครปฏิเสธได้อีก ทันใดนั้นเงาร่างเด็กชายปรากฏตรงกลางลานวัด ร่างเล็กยืนท่ามกลางหมอก ใบหน้าเต็มไปด้วยน้ำตา แต่ดวงตาสีดำวาวเหมือนเปลวไฟ หมู่บ้านนี้ไม่ใช่เพียงผู้ดู แต่เป็นผู้สมรู้ร่วมคิด เจ้าทั้งหมดเลือกรับประโยชน์จากความตาย เจ้าทั้งหมดสมควรรับโทษ ฟ้าผ่าลงกลางลานวัด เสียงสนั่นทำให้ทุกคนก้มหน้ากับพื้น ดินสั่นสะเทือนจนพระพุทธรูปในศาลาโยกไหว ความกลัวปกคลุมทุกหัวใจ แต่พระเฒ่ายังคงนั่งสงบ ท่านพูดเสียงช้าและมั่นคง เด็กเอ๋ยเจ้ากำลังแบกความเจ็บปวด แต่การลงโทษทั้งหมู่บ้านจะยุติธรรมจริงหรือ เสียงสะอื้นดังขึ้นจากร่างเด็กชาย เขาสั่นไปทั้งตัว น้ำตาไหลลงมาไม่หยุด แล้วใครจะชดใช้ให้แม่ข้าใครจะชดใช้ให้ข้า พระเฒ่าหลับตา ผู้ที่สมควรรับโทษที่สุดได้หายไปแล้ว แต่สิ่งที่เหลือคือหัวใจของทุกคนที่ยังหายใจ หากเจ้าอยากเห็นความจริงและความยุติธรรม เจ้าต้องให้โอกาสพวกเขาแก้ไข ร่างเด็กชายเงียบไป เขามองไปรอบหมู่บ้าน เห็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยน้ำตา เห็นเด็กเล็กที่ไม่รู้เรื่องแต่ต้องกลัว เสียงของเด็กค่อยๆอ่อนลง ถ้าเช่นนั้นข้าจะให้เวลา หากเจ้าทั้งหมดสามารถเปลี่ยนหมู่บ้านนี้ จากที่เคยเงียบเฉยเป็นที่ยืนหยัดเพื่อความจริง ข้าจะจากไป ลมแรงค่อยๆเบาลง หมอกค่อยๆจางหาย เงาร่างเด็กชายเริ่มเลือน แต่ยังคงจ้องตาทุกคนด้วยความเจ็บ แต่หากเจ้ากลับไปเหมือนเดิม หากเจ้าปิดตาและปิดหูอีกครั้ง ข้าจะกลับมา และครั้งนั้นจะไม่มีการให้อภัย ร่างเล็กหายไปในอากาศ เหลือเพียงเสียงสะอื้นเบาๆ ชาวบ้านทุกคนร้องไห้พร้อมกัน เพราะรู้ว่าคำขู่ครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องเล่น พระเฒ่าหันไปหาทุกคน นี่คือโอกาสสุดท้าย หากเจ้าอยากให้วิญญาณเด็กสงบ เจ้าต้องเปลี่ยนแปลง ตั้งแต่วันนั้นหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเปลี่ยนไป ไม่มีใครกล้าโกหกหรือปิดบังอีก ทุกครั้งที่มีเรื่องร้ายทุกคนช่วยเหลือกัน เสียงเงียบเฉยที่เคยมีหายไป สิบปีต่อมา หมู่บ้านเล็กๆกลายเป็นหมู่บ้านที่มีชื่อเสียง ผู้คนพูดถึงในฐานะหมู่บ้านแห่งความจริง ไม่มีใครกล้าเอาเปรียบหรือทอดทิ้งกันอีก แต่ทุกคืนฝนตก เสียงฝีเท้าเล็กๆยังดังอยู่ตามคันนา บางครั้งเสียงหัวเราะแผ่วเบาออยมาตามลม เหมือนเด็กชายยังคงเฝ้ามองอยู่ห่างๆ และตำนานสุดท้ายที่ถูกเล่าต่อกัน คือคำพูดที่เขาทิ้งไว้ในคืนนั้น อย่าให้ความจริงต้องร้องไห้เพราะความเงียบอีก